แห่งนี้นะคะ มีแบบหลากหลายมากเลยเมื่อกี้ไป survey มาแล้วนะคะ ทุกคนหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นอย่างต้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นต้นต้นกาแฟ แต่ทุกท่านน่าจะไม่เคยเห็น ดอกกาแฟคือคือแอดมินนะคะ คือหนิงเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นว่าโอ้นี่คือดอกกาแฟนะคะ แล้วก็นี่เลยลูกกาแฟค่ะทุกคน เขาบอกว่าลูกที่ที่ไม่ใช่ลูกดำๆแบบนี้สามารถกินได้แล้วก็มีรสแบบรสหวานนิดนึงเดี๋ยวเราจะลองหาดู ผลของกาแฟที่เขาเป็นเอ่อเป็นแบบเอ่อยังยังยังไม่ดำนะคะ แบบกำลังสุก กำลังสุกแบบลูกสีชมพู สีแดงนะคะ หาก่อน หาไม่เจอ คงจะไม่ได้ทาน <laughs> อันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่คือดอกกาแฟนะคะ เราไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูดูข้างในนะคะ ยังมีสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้อีกหลายหลายอย่างเลยค่ะ นี่ที่จังหวัดเลยนะคะทุกคนเนี่ยให้ชม ว้าว นี่คือภูเขา เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู เอ่อต้นอะไรนะโกโก้นะคะ ที่นี่เขาปลูกโกโก้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่นี่เขาเรียกว่าสวนขุนน้ำคาเฟ่ สวนขุนน้ำคาเฟ่พาไปดูต้นโกโก้กัน นี่ทุกคนดูต้นโกโก้ อยากเห็นดอกโกโก้น่ารักมากเลย นี่คือดอกโกโก้ค่ะ ชัดไหมนี่ อันนี้คือดอกโกโก้ค่ะทุกคน ดอกโกโก้แล้วก็มาดูผลโกโก้ นี่ อันนี้ก็คือนำไปทำอะไรคะนำไปทำช็อกโกแลตนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ เอ่อ ผลนะคะทำช็อกโกแลตเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่แบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมาก เอาไปทำเป็นชานะคะ เป็นดาร์กช็อกโกแลต เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในต่อค่ะ โอ้โห ดูสิคะทุกคน ช่วงนี้แอดมินมาในช่วงของสงกรานต์นะคะ ก็เป็นวัน วันช่วงช่วงของสงกรานต์นะคะ ก็มาที่นี่ประทับใจมากเลย ดูสิ นี่คือเป็นภูเขาเมืองเลยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แปลกมากๆ เพราะว่าเมืองไทยของเราฝนตกช่วงเดือนสี่เดือนห้า นี่เราก็จะเห็นนะที่นี่เขาทำดีมากเลย ดูสิมีดอกไม้ ทำเป็นขุดบ่อเป็นลำธาร แล้วที่นี่เขาก็จะแบบมีน้ำแร่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าหมู่บ้านที่นี่นะคะ ไม่ใช้น้ำไม่ซื้อน้ำเลยนะคะ ใช้น้ำแร่ นี่ นี่เขาปลูกต้นทุเรียนนะ โอ้ชมพู่ตรงนู้นกำลังดกเลยค่ะ เราแบบว่ามาบรรยากาศแบบนี้ก็